ลด 50% ทั้งคลิป หั่นราคาไปเลยครึ่งหนึ่ง มีรุ่นอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็น LightCarry 12 เพราะว่าเป็นรุ่นที่คุ้มที่สุดเลย รุ่นนี้เขาดีไซน์มาฟังก์ชันเก๋มากๆค่ะ มาพร้อมฟังก์ชันกระเป๋าแยกด้านล่างแบบนี้ อันนี้เราสามารถเปิดได้เลยนะคะ ใส่เป็นชุดชั้นใน หรือว่ารองเท้าแตะต่างๆ ก็ได้เนาะกรณีที่เราไปเที่ยว ก็จะมีช่องที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ส่วนซิปสามารถหมุนไปไว้หลังสุดแบบนี้ได้เลย เพื่อดีไซน์ที่สวยงามนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ช่องด้านหน้าตรงนี้ก็สามารถใส่พวกพาสปอร์ต boarding pass ต่างๆ ได้เลยหยิบจับได้สะดวกนะคะส่วนช่องหลักเป็นซิปคู่ค่ะ เปิดออกมาปุ๊บ นี่เลยค่อนข้างกว้าง อย่างแรกสายเปลี่ยนเป็น crossbody ได้ กระเป๋าใบนี้นะคะ หลายคนฮิตเอาไป carry on มากๆเลย หรือจะเอาไปปิกนิกต่างๆ ได้หมด ช่องด้านบนค่ะซิป safety เปิดออกมาค่อนข้างกว้างใส่ของได้ ด้านล่างนะคะ เป็นช่องล้วงเนาะหนึ่งแล้วก็ยังมีช่องล้วงอีกอันนึง แต่ว่ามีซิปให้เป็นช่องตาข่ายนั่นเองค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้พวกครีมอะไรต่างๆเนาะ มียางยืดให้แบบนี้ค่อนข้างกว้างเลย สามารถใส่ของที่มีขนาดใหญ่ได้สบายๆ แล้วก็ป้องกันการหล่นด้วยค่ะ ต่อมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องล้วงให้ถึง 3 ช่องนะคะ ด้านบนฝั่งนี้ก็มี safety ให้เหมือนกันค่ะ และตรงนี้ก็จะมีสายคล้องกุญแจให้เรียบร้อยเลยนะคะ รุ่นนี้ยังมีดีไซน์มาด้านหลังด้วยเหมือนกัน เปิดออกมาปุ๊บนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องกว้างๆให้ใส่มือถือต่างๆ ได้เลย รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าปกติราคาเต็ม 3,490 บาท ตอนนี้เหลือแค่ 1,745 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าราคาหั่นครึ่งไปเลยค่ะ รุ่นต่อมาเป็น LightCarry 19 ค่ะ เป็นทรง moon bag นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะดีไซน์เป็นแบบคาด สามารถใส่ได้กับทุกชุด ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้เขาดีไซน์มาสำหรับใส่การ์ดต่างๆ มาตรงนี้เปิดออกมากว้างๆ ก็จะมีสายให้ รุ่นนี้สะพาย crossbody ได้ ปรับความยาวได้หมดเลยนะคะ หรือจะเป็นคล้องแขนก็ได้ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น mini cosmetic ใส่แป้ง ใส่ลิปนะคะ ได้ถึง 3 แท่งเลย ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็จะมีช่องซิป safety ให้ 1 นะคะ ด้านล่างเป็นช่องล้วง 1 2 กว้างๆแบบนี้ และสายคล้องกุญแจค่ะ จริงๆนะ ตรงนี้ฐานค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับ moon bag ของเรา และด้านหลังตรงนี้เราก็มีดีไซน์มาให้อีกด้วยค่ะ เปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะมีช่องใส่การ์ดให้ด้วย ด้านข้างก็ใส่มือถือเก็บไปได้เลย คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับ LightCarry 19 ของเรานะคะ ปกติราคา 2,690 บาท แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ 1,345 บาทเท่านั้นค่ะ และรุ่นน่ารักสุด cute แบบนี้นะคะ LightCarry 16 สายเปียซูเฟ่ของเรานุ่มนิ่มมากๆเลยค่ะ ดีไซน์สายคาดแบบนี้เวลาเปิดออกมาเก๋มากๆ ไม่ซ้ำกับใครเลยนะคะ และซิปเป็นหางปลาค่ะ เปิดออกมาปุ๊บ ได้ช่องที่ค่อนข้างกว้างเลย และที่สำคัญสามารถเปลี่ยนความน่ารักเป็นความคล่องตัวได้สะพายเป็น crossbody ได้ สายนุ่มนิ่มให้แบบสุดสายแบบนี้เลย หมดปัญหาเรื่องปวดบ่าปวดไหล่ไปเลยค่ะ ส่วนซิป safety ก็มีให้นะคะ แต่ช่องเขาพิเศษกว่าตรงที่ว่าเขาเป็น full wallet นั่นเองค่ะ ช่องนี้ใส่แบงค์ได้เลยนะ2 layer เนาะ ส่วนตรงนี้ใส่การ์ดได้เลย และนอกจากนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ใส่ปากกานะคะ แนวนอนป้องกันหมึกเลอะนั่นเองค่ะ อีกฝั่งหนึ่งสายของกุญแจมีมาให้ ช่องล้วงมีมาให้อีกหนึ่งและช่องใส่ลิปมาด้วยกันถึง 3 แท่งนั่นเองค่ะ และยังไม่หมดเนาะฮาดาราเราใช้ช่องครบครันมากๆเลยนะคะ ยังมีช่องด้านหลังให้อีกหนึ่งช่อง เปิดออกมาปุ๊บใส่มือถือลงไปก็ได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ความน่ารักบองแบลแบบนี้เนาะ LightCarry 16 นะคะ ปกติอยู่ที่ 2,790 บาท แต่ตอนนี้เราหั่นครึ่งราคาให้ไปเลย 1,395 บาทค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นที่ร่วมรายการนะคะ อย่าง LightCarry 23 ปกติ 2,690 หั่นครึ่งไปเลย 1,345 บาทเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหลายคนชอบความคล่องตัวมากๆ มาในราคาพิเศษเหมือนกัน LightCarry 6 จาก 2,890 เหลือแค่ 1,445 บาทเท่านั้น และใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักนะคะ LightCarry 11 รุ่นขายดีตลอดกาลจากราคาเต็ม 2,990 เหลือแค่ 1,495 บาทเท่านั้นค่ะ และทั้งหมดที่คิมแนะนำมานะคะก็คือรุ่นที่ลด 50% ครึ่งราคาไปเลยนะคะสำหรับใครมีใบไหนที่ถูกใจแล้ว รีบทักหาแอดมินด่วนเลย เพราะว่าบางสีนะคะ ก็หมดไปเรียบร้อยแล้ว รีบทักเลยนะ